ผมเด่นจาก Channel Dooden Live ครับใกล้ช่วงปีใหม่แล้วนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะออกไปเดินทางท่องเที่ยวนะครับภาคหลังๆมาเนี่ยเราทำงานในสตูดิโอค่อนข้างเยอะนะฮะก็จะมีทั้งถ่ายวิดีโอทำไลฟ์สดด้วยนะครับสอนไลฟ์สดแล้วก็สอนการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือทั้ง Channel Dooden Live แล้วก็ดูดีสอนทำวิดีโอให้ดูดีด้วยใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้องออกไปพักผ่อนบ้างนะ รอบนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้ใช้เจ้าหมอนรองคอ Fuli ตัวนี้มันจะเป็นหมอนรองคอที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้ มันแตกต่างจากหมอนรองคอที่ใช้ทั่วๆไป อย่างแรกก็คือเรื่องของความนุ่มค่อนข้างที่จะ save คอของเรามากกว่า มันจะมีตัวปิดหูนิ่มๆ แต่ว่ามันก็จะมีโครงแข็งๆอยู่นะครับตัวโฟมตัวนี้ทำหน้าที่ในการ soft บริเวณใบหูของเราเสียงรบกวนด้านนอกเนี่ยมันเข้ามาในหูของเราเนี่ยได้น้อยมากๆล่าสุดที่ผมได้มีโอกาสได้ออกไปทริปเนี่ยคุณแฟนที่นั่งข้างๆก็ได้ใช้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่ามันคงไม่มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่แต่พอใช้งานจริงๆ
ก็คือ หลับสบายค่ะ นุ่มคอแล้วก็ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
20 นาที
ใช่
หลับมา
รู้สึกว่ามันนุ่มเนาะแล้วก็มันหลับสนิทอะเหมือนคนหลับที่ห้องอะหมอนรองคอธรรมดา มันก็จะมีแบบคอตกเงี้ยมันก็จะเจ็บคอ แต่อันนี้คือแบบหนาดีอะหนาแล้วก็เหมือน มันพอดีคอเลยอะ
เนี่ยลองใส่ทีสิลองใส่
ค่ะ
ลองใส่ที ปึ๊บ
แบบนี้
อันนี้คือตอนนี้คือประทับใจแล้ว
พอดีคอเลย แล้วก็แบบ
ปึ๊บ
กิ้งไปไหนไม่ได้
แล้วก็ จับมือคุณแฟนเนี่ยนอนหลับสนิทตลอดทางเลยนะครับสดชื่นมากกว่าตอนที่ไม่ได้ใช้นะครับอันนี้คือประทับใจมากๆนะฮะตอนที่เรานอนเนี่ยเวลาที่เราใส่มันก็รองรับสรีระของเรารองรับคอทางการนอนในรถเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับไม่ค่อยเมื่อย อ่านหนังสืออย่างเงี้ยมันเงียบเราสามารถที่จะโฟกัสกับหนังสือได้แบบ 100% เลยถ้าใครที่มีหูฟังบลูทูธเนี่ยตัวร่องตัวเนี้ยขนาดของเขาเนี่ยสูงเพียงพอสำหรับการใส่หูฟังบลูทูธนะครับอยากจะเล่นเกมอยากจะดูหนังฟังเพลงเนี่ยก็คือใช้ได้ดีเลยนะแต่ผมอะลืมไปนะครับผมก็เลยว่าพอใส่ปุ๊บเอ้าไม่ได้ยินเสียงแล้วนะเขาอะตัดเสียงรบกวนรอบข้างอะได้ดีมากๆหมอนตัวนี้นะครับเราสามารถพกพาไปไหนได้สะดวกเล็กกระทัดรัดแบบเนี้ยเวลาที่เพื่อนๆใช้กระเป๋าเดินทางเพื่อนๆสามารถแบบเอาคล้องกับตัวกระเป๋าเดินทางแบบเนี้ยก็ไม่หลุดแหละจะเดินไปไหนเนี่ยเราสามารถเอาคล้องแขนแบบนี้แล้วก็เดินไปได้เลย สะดวกเป็นอีกแบบนึงนะครับ พกพาสะดวกแล้วก็ใช้งานจริงเนี่ยคือดีเลยปิดหูนะครับใครบ่นหรือว่าใครกำลังทะเลาะกันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ยินเลยเนาะเปิดเพลงบลูทูธใส่ตัวนี้ครอบไว้นะจากหูฟังบลูทูธอันเล็กๆจิ๋วๆนะก็จะกลายมาเป็นหูฟัง over-ear ได้เลย ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ด้วยความที่มันใช้งานได้ดีนะครับ เพราะว่าเราอยากจะให้แฟนของเราเนี่ยหลับในระหว่างเดินทางแล้วก็ไปตื่นตอนถึงปลายทาง <laughs> เต็มอิ่มนะครับ ก็คือใช้งานได้ดีเลยนะครับ ดูจากวัสดุที่เขาใช้เนี่ยก็คือนิ่มนุ่มนวลรวมถึงเจ้าโครงตัวนี้แข็งแรงพอสมควร โครงที่รองรับกับคอของเราได้ดี และถ้าใครที่คิดไม่ออกว่าจะหาของขวัญอะไรให้กับคนที่เรารักเนี่ยก็เป็นของขวัญที่น่าสนใจเหมือนกันนะสีแดงเป็นกล่องของขวัญเลยนะเพื่อนๆก็แค่ซื้อไปแล้วก็ติดโบข้างบนแล้วก็เอาไปให้กับคนพิเศษของเรานะสามารถให้ของขวัญในช่วงนี้ได้เลยนะถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าแล้วก็ไปสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะ